สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง พบกับช่องตุ๋มค่ะ channel คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องหกโมงกว่า มื้อนี้ เอ่อ จะไปทำงานค่ะ ก็เลยตื่นแต่เช้าแล้วก็คิดว่าสิใส่บาตรนำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไป อ่า เบิ่ง อ่า ร้านยายที่กินข้าวประจำน่ะค่ะ เพิ่นจะขายอาหารค่ะ เพิ่นจะเป็นมิตรภาพมากเลยค่ะ ช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ ในเรื่องอาหารการกินเพิ่นสิดูแลดีค่ะ เพิ่นเป็นยายที่ใจดีค่ะ เพิ่ง เพิ่งมารู้จักร้าน ร้านเพิ่นน่ะค่ะ <coughs> ก็บ่แม่นเพิ่งจะละประมาณปีกว่าแล้ว เลาเป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ ดูแลแล้วก็ take care ลูกค้าดีอีหลีค่ะ อายุหลายแล้วค่ะ ยายเพิ่นใจดี เพิ่นก็สิมากินอยู่ร้านนี้ประจำค่ะ พอได้รองท้องไปค่ะ เป็นร้านอาหารธรรมดานี่ค่ะ เป็นร้านธรรมดา เพิงธรรมดานี่ค่ะพี่น้อง แต่เป็นยายเพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวพู้นค่ะเพิ่นว่า จนว่าเพิ่นอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วค่ะ เพิ่นจะใส่บาตรประจำค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่ ที่อยู่ เอ่อ อุดรธานีนี่ค่ะ จะมี <coughs> พระมาบิณฑบาตประจำค่ะ ถึงหมู่บ้านนี่ พระมาบิณฑบาต บางเทื่อตุ้มค่ะก็ได้ใส่ค่ะ เดี๋ยวตุ้มก็ขี่ไปก็เห็นแล้วค่ะ เห็นพระเพิ่นมา มาสองวัดค่ะพี่น้อง <coughs> วัด วัดบ้านกับวัดป่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะเห็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเห็นพระเพิ่นมาบิณฑบาต จะมาประมาณใกล้เคียงกันค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมาแต่เช้าเลย บ่รู้ว่าสิทันบ่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าหกโมงก็ หกโมงครึ่งแล้วค่ะ น่าสิ เพิ่นน่าสิบิณฑบาตมาไกลแล้วจั่งซี้นะ บ่รู้ว่าสิทันบ่ค่ะ แต่ว่าบางเทื่อก็ได้ใส่ค่ะ ลางเทื่อวันพระก็ต้องตื่นแต่เช้ากว่านี้ เพิ่นสิมีอาหารไว้ค่ะ คุณยายมีอาหารขายจั่งซี้นะ บางเทื่อก็ฝากเพิ่นใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่มีเวลาทันค่ะ นี่ค่ะ พระเพิ่นมา อันนี้ อันนี้เป็นวัด วัดบ้านค่ะ วัดป่าผ่านไปเมื่อกี้นี้ค่ะ จะมีพี่น้องเพิ่นใส่หลายหลายค่ะพี่น้อง ชาวบ้านใส่หลายหลาย เดี๋ยวค่ะ ก็ ก็ฮอด เดี๋ยวก็ฮอดหม้องที่ตุ้มค่ะสิกินอาหารค่ะ นี่บริเวณรายทางก็สิมีประชาชนพี่น้องเพิ่นท่าใส่บาตรค่ะ ทั้งสองวัดเลยค่ะ ขนาดพระหลายหลายเพิ่นก็เอาข้าว เอา เอาข้าวเอาแนวกินใส่ธรรม ธรรมดานี่ค่ะ เพิ่นบ่ได้เตรียมอิหยังพิธีรีตองมากมายค่ะ ใส่ทุกมื้อค่ะ เพิ่นก็นึ่งข้าวมาเพิ่นก็ใส่แต่ข้าวก็ได้ค่ะ ลางคนก็ใส่แนวกินค่ะ แล้วแต่เขาเจ้าพร้อมค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะคุณยายคนนั้น ที่เพิ่นขายค่ะ เพิ่นสิขายอาหาร พวกต้มเส้นพวกอิหยังประจำค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นร้านน้อยน้อยค่ะ แต่เพิ่นใจดีค่ะ คอยบริการประจำเลยค่ะ เวลาเราลงไปจั่งซี้ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งค่ะ พาลงไปเบิ่งเพิ่นค่ะ นะคะ คนก็จะมากินประจำค่ะ
บ้านโคกรามแล้วก็อิหยังก็บ้านบ้าน
แล้วเพิ่นก็จะขาย
บ้านบ้านบ้านโนนบ่
ว่ามันเจ้าไปพุ่น
ยายเอาแกงเส้นให้แหน่จ้ะ นี่ค่ะ มันจะมีพวกย่าง
กินอยู่นี่ไปกิน
กินอยู่นี่ล่ะค่ะ จะกินอยู่นี่ประจำค่ะ นี่ค่ะยายเพิ่นขายประจำ ยายหวัดดีพี่น้องแหน่ยาย
นั่นค่ะ
หนูถ่าย อั่น YouTube
ดี จ้า
<laughs> เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ
โอ้ท้ายไปไทบ้านเบิ่ง
ค่ะ
ว่าไม่กินน้ำยายประจำ
ค่ะ
บ่บ่ท่านนี่แนวใส่โอ้โอ้เอาอยู่ถุงหนึง ถอยขึ้นมาเดี๋ยวเอาเสือตัดนี่
ค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องตุ๋มค่ะ channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ